มาคัสเกมไหมครับกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก็นี่กันดิ ครับ แป๊บนึงนะครับขอไปชื่อครับมาครับวันนี้เราจะมาเล่นไหมครับมันนะครับ ภาค ศูนย์จุดหนึ่งหก ศูนย์จุดหนึ่งห้าจุดหก นะครับ Casting New Server เลย ชื่อโลกชื่อ Open World O P E N Open U L D Open World กันนะครับ Open World วันนี้ก็จะมีคนเล่นจะมีคนมาเล่นด้วยนะครับ ครับมาครับ ตัดต้นไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกคนหนึ่งก่อน มาแล้วครับสตีเวนจอยเด็กเกมครับ ชื่อสตีเวนนะมึงนี่ ตกไปกันเลย ตัดต้นไม้เออ อย่างแรกนะครับที่เราต้องทำก็คือเออตัดต้นไม้กันนะครับ ตัดต้นไม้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  what the fuck ตามมา มามานี่มานี่เร็วๆลงอ่ะ ตัดต้นไม้ทางนี้ทางนี้มีแต่ต้นเล็กๆขอตัดต้นนี้ สิบโมง มาตัดต้นไม้กันนะ คิดไม่ได้ อยู่ไหน กูตัดต้นไม้อยู่อยู่ไหนเดี๋ยว น้ำไปยังไงเดี๋ยวนึงนะครับ ก็มากันนะครับมา อยู่กับไมครับต่อเลยตัดต้นไม้ มึงไปตัดต้นนูนดิ ได้ไม้มาก็ได้ต้นไม้ เฮ้ย ข้าวอ่ะ ครับมาโอ้ย ว่างูอ่ะ เฮ้ยอยา ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาครับแป๊บหนึ่ง เปิดเสียงเบาๆ
ในทุกๆงาน คุณ
ไปดูทางอื่นดิ
และพร้อมสู้ทุกอุปสรรค
นะครับเดี๋ยวมันมานะแป๊บหนึ่ง ได้สิบหกได้สิบหกต้น
สงบสุขอีกครั้ง
ได้สิบหกครับ
และภาย
เบาไปอยู่ทางอื่น
และเหตุการณ์หายนะครั้งมโหฬารก็ได้กลับมาซ้ำเติมชาวเมืองใหม่อีกครั้ง
ไปดูทาง
และดูเหมือนว่าจะรุนแรง
ไปดูทางอื่น แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาต่อเลย ตัดต้นไม้ ไปแกะเอาขน เฮ้ยได้เนื้อด้วยเอ้ยดับเนื้อด้วย แกะดับเนื้อด้วย เออไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย แกะดับเนื้อนี่นี่ครับ ทั้งดับเนื้อทั้งดบขน โคตรเจ๋ง
จะให้เป็นเท่าไหร่
สิบห้า
แท็บเล็ตอ่ะ
เออพวกไอ้นี่
ไอเขียนไม่ถ่ายชาร์จ
วันวันวันนั้นกูพามึงชาร์จใช่ปะล่ะ
เออ
เออไงป่าดึงออกตามจริงแบตถ่ายชาร์จได้เยอะแล้ว
แต่ป๋าดึงออก จริงๆแบตมันอะต้องได้ร้อยแล้วแต่ป๋าดึงออก
เออ
มึงทำไมวะ
ไม่รู้ป๋าใช้ร้อยสามสิบสาม
นะครับมาต่อเลย
เออโทรศัพท์แม่
ขอโทษนะครับเสียงรบกวน
โทรศัพท์แม่กูส่งมาชาร์จไม่เจอแบตได้สามสิบสี่เลยไม่ชาร์จ
ไม่กลัวไม่กลัว อ่าได้ได้ได้
ไปเจอพี่เจมส์
ตัวกับไม่ได้ไม่ให้มันตัว มาคิวมัน หาที่พักอิงอาศัยกันนะฮะ ก็คือคนหลุมมันก็ได้เลย เดี๋ยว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 ครับก่อน เราจะบ้าตาย นี่ครับ Crafting table กับสองอัน
กูไม่เจอมึงสักวัน
เดี๋ยวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับต่อเลย
เดี๋ยวพี่เจด้วย
นะครับต่อเลย เดี๋ยวต่อเลย ครับ
พี่เจ
นี่ครับ
ไอพี่ขนมปังของกูนะอย่ากินหมดนะ
ครับ
นี่ของกูด้วยป๋าเหลือให้กูนะเนี่ย
มาแล้วครับ เนื้อเอ้ยไม่เอาไม่เอาเนื้อไว้ที่หลังครับ
กิน
เอาไม้ก่อนครับ
เยอะหาครึ่งเดียวอ่ะ
ครับมาอุ้ย ก็รอสักพักระหว่างรอตัดต้นไม้ เดี๋ยวค่อยล่าเนื้อแกะที่หลัง ตัดต้นไม้ได้เยอะที่สุด โอเคเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ไม่ได้กินข้าว ไม่เจอไก่ คิวเลย ครับมืดแล้ว อีก ไก่ เยี่ยมไปเลย เฮ้ย บ้านกูอยู่ไหนวะ เอาเจอแล้วเจอแล้ว กระโดดลงเลย เอามาที่ เอามาครับ ให้เป็นทอด นั่นเอง กันแรกวาง วาง โอ้ ดิน โอ้มืดเลย ครับครับเนื้อ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคืนแรกนะครับ ขอจบครับอย่าลืมกด subscribe และ subscribe แล้วก็ไลค์ด้วย